สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้อูน้ำชัยกับบอมน้ำโชคกับพา เอฟ ซี มาสำรวจลงพื้นที่
ค่ะ
<laughs> อยู่หม่องตึกสลุงเนาะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ที่เคยพา เอฟ ซี มาเนี่ยแหละครับ
พู้นน่ะ
ช่วงนี้น้ำไหลแห้ง
งามมาก
ไหลดีเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ คลิปนี้ครับก็เป็นแนวทางตัวเลขพ่อสารคามครับผมนำมาให้ เอฟ ซี ล็อกล่างเน้นๆครับผมล็อกล่างพ่อสารคามนี่แหละครับให้สองคู่เท่านั้นนี่แหละครับพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับท่านผู้ชม
ข้าวคืองามแท้วะ
นี่บ่น้ำบ่ขาดสายเนาะเขามันสูงเท่านี้เหนียวน้ำโศก
สูงหั้นแหล้วค่ะ
ขันยามแล้งก็สิน้ำบ่มีเด้เนาะ
บ่มี บ่ปานใด
บ่ปานใดพ่อได้เกี่ยวได้อยู่บ่
ค่ะ
บ่แบบว่าเฮามาเกี่ยวแบบว่าน้ำแฉะๆจั่งซี้บ่แม่นเด้เนาะ
บ่ล่ะค่ะ
อืมโอ้งามคักในกล้องหั้งงามเลยอ๋อน้ำโศกบรรยากาศแบบว่าคือจั่งเฮาเฮาเปิดหนังสือแบบว่าวรรณคดีไหมเคยเคยได้ยินบ่เคยเคยเรียนบ่
ค่ะ
วรรณคดีลำนำภาษาไทย
<laughs> โอ้ คือจำได้เฒ่าแล้ว
ห้วยของแท้เนาะ
<laughs>
นี่แหละครับเปิดหนังสือขึ้นมาก็สิเห็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮาจั่งซี้แหละครับสมุดหนังสือสมัยเด็กน้อย
ใบบัวใบโบกบ่
ใบบัวใบโบกพู้นล่ะครับมีแบบตึกสะดุ้งมีแม่น้ำป่าเขาให้เบิ่งแต่กี้น้อยน้อยเบิ่งแล้วก็มีความสุขมักภาษาไทยคักขนาดครับแต่กี้
พู้นแหล้ว
แต่พอใหญ่มาก็มาถ่ายวิวธรรมชาติก็เลยรู้สึกว่าใหญ่ปานนี้มันก็มักคือเก่าอะเนาะเพราะว่าบรรยากาศมันงามของแท้นี่มันคักกว่าในหนังสืออีกเนาะ
ค่ะ
พู้นน่ะลมมาแล้วครับท่านผู้ชม
สิตกหั้นแหล้ว
โอ้สดชื่นเลยคลิปที่สองครับท่านผู้ชมหาหม้องสบายใจพักผ่อนจิตใจครับเอาแต่สิ่งลบๆติดๆเข้ามาเสพในหัวมันก็บ่ดีครับเอามาปล่อยออกนำบรรยากาศดีๆจั่งซี้แหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าหนทางบ่อยากดีปานใดเด้อครับ
<chuckles>
<laughs>
เปลี่ยนฝั่งไปทางพู้น
หนทางบ่อยากดีปานใดครับนี่แหละครับพระเจ้าบ่ได้ขี่ไปพุ่นหรอกเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ
โดดลงนี่เลิกบ่นี่
โดดลงกะบ่ปานใดดอกท่วมหัวเย็นมืออยู่ <laughs> สะดุ้งน้อยนี่เอาน้ำโศกจัดแหม
บ่กล้ายก
ย่อมื้อนี้ออกมื้อใด
ออกมื้ออื่น
<laughs>
มื้อแลง
พู้นนะครับ
ผักเกษตรนะ
โอ้ ผักเกษตรอยู่ไสล่ะเก็บไปกินกับตำบักหุ่งเนี่ยเกษตรน้ำ
ดอกดอกสีเหลืองเหลือง
เกษตรน้ำ ดอกสีเหลืองพู้นนะครับดอกดาวเรืองน้ำครับท่านผู้ชม
<chuckles> โอ้
<laughs> ออมน้ำโชคตะกี้ก็มาชมวิวนี่ดูบ่
บ่ค่อย
มันอ้อยผู้ใดล่ะออมน้ำโชคพุ่นน่ะ
โอ้ย อ้อยเรานี่ล่ะ
โอ้
บ่เน่าหรอก <chuckles>
มันเน่าเป็นอยู่บ่
เอาจักแหล้วบ่เคยเนาะ
มันหังถึกน้ำมันหังสดชื่นว่ามันอ้อยก็ได้
ถ้ามันหลายโพดมันก็สิเน่าไปซั้นล่ะ
บ่ มันบ่คือมันเด้อเอาบาดนี้ขุดมันแล้วขั้นตอนต่อไปของเราก็สิมาแก่อ้อยติบาดนี้
จักแหล้ว บ่รู้
เพิ่นนั่นตัดอ้อยจักเที่ยบ่น้ำโชคหรือว่าให้ให้แต่เขาเจ้ามาตัด
ตัด น่าจะตัดอยู่มั้งค่ะ หัวก็ปลูก
ตัดอ้อย ครั้งแรกกันบ่นี่
ค่ะ เพิ่นหัวก็เอามาปลูก
อืม บัดนี้ล่ะครับอูน้ำชัยก็สิได้มา
<laughs> แบกอ้อยบ่
อ่าอัดวิวแบกอ้อยบาดนี้
เออ
ก็สิได้บอกให้ เอฟ ซี ไปเบิ่งป่ามันแต่กี้ผมมาขุดมันขนมันขึ้นรถเสียหญ้ามันเนาะ
<laughs> ค่ะ
บาดนี้มาแบกอ้อยบาดนี้ครับท่านผู้ชมเอาคลิปหลายอย่างครับท่านผู้ชม
อือ สิบ่ได้เกี่ยวฮอดข้าวพู้นติ
เกี่ยวข้าว
หม้องใดมันเข้า อั่น มันเกี่ยวข้าวบ่ได้
เขานี่น่าจะทางบ้านอูน้ำชัยครับท่านผู้ชมหม้องนี้บ่ค่อยปลูกข้าวครับแต่ว่าอยู่ทางบ้านผมนี่ข้าวเหลือๆครับนี่แหละครับ
อืม
ทางนี้เขาเจ้าปลูกพืชผักแบบว่าอ่าทำเงินอย่างเดียวครับ
สิบ่ได้ลำขอข้าวบ่
เออหมอลำมูลติ
<laughs>
<laughs>
ลำขอข้าวเนาะ
หมอลำขอเขาติ
ข้าวหลาย
อ๋อน้ำโศกกันแล้วลำขอเขา
<chuckles>
ให้ลำขอเขาบ้านอูน้ำชัยเขาเจ้าก็ไปซุมื้อเลยครับตะกี้ครับตอนอูน้ำชัยน้อยๆบ่หมอลำขอเขาไว้ล่ะแต่จักว่าบ้านใดเนี่ยเนาะไปอยู่ศาลากลางบ้านเอาหมอลำขึ้นหลายมื้อแท้หึไปพ่อไปฮอด
อันใดอันนั้นแผ่ข้าวบ่ จั่งได้ข้าวหลายเนาะ
เครื่องน้อยๆนึง
<chuckles>
<laughs> โอ้ยนึกว่าหมอลำก่อนสิ่งไงออกมาแล้วฝนก็ได้
ป๊าด ลมมาแล้ว ครึ้มมาแล้วพู้น
คือบ่น้อเนาะมื้อนี้
คือบ่แหล้ว มื้อวานก็เป็นจั่งซี้
ถึงฝนบ่ตกกับบ่คือดอกเนาะทางนี่บ่ไหวขนาด
มื้อคืนน่าจะตกเนาะ มันตกอยู่แล้วล่ะ
ตก ขนาดทางที่ไปได้นะครับท่านผู้ชมกับทางที่จะไปขุดมันนี่
ปานเลี้ยงปลาได้พู้น
<laughs> บ่ต้องสืบครับผมเอามาเบิ่งตัวเลขครับอยู่หน้ารถพอดีเลยครับพ่อสารคามล่างเน้นๆให้สองคู่เท่านั้นนี่แหละครับเอาแคปหน้าจอได้เลยครับล่างเน้นๆวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพ่อสารคามครับผม สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับนี่แหละครับเดี๋ยวคลิปสามผมจะพาไปตามเลขล็อกแปดริ้วนะครับท่านผู้ชมคลิปสองนี่ตามพ่อสารคามให้ เอฟ ซี สกอนครับคลิปแรกกะลงให้ทุกท่านแล้วเด้อครับสำหรับอาจารย์พานทองนี่แหละครับลุยคลิปสองคลิปสามกันต่อเนื่องไปเลยมักกะจัดคัดกะพานเป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับนี่แหละครับ เอฟ ซี ทางช่องมักตัวใดแน่นอนครับในนี่พอน้ำโชคมักหนึ่งมันบ่
มักสี่หนึ่งอะบาดนี้
มักซี่หนึ่งละบาทนี่
<laughs>
ล่าสุดครับคลิปอาจารย์พานทองนะครับเอาน้ำโชคกูน้ำใช้ถามว่ามักคู่ใดมักหนึ่งตัวเดียว บัดพ่อมีคู่เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งกับมักสี่หนึ่งครับผม นี่นะครับเลขเล่าอย่าลืมตามเด้อเอาน้ำโชค
ค่ะ
พุ่นนะครับถ่ายวิวถ่าแล้ว ไปจะลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับพี่โทรถามพ่อใหญ่แล้วครับว่าเลขตัวใด ถ้าขุดมันแล้วเร็วก็สิได้ กลับบ้านเร็วเนาะเอาน้ำโชค แต่ว่าฝนมาขัดจังหวะตลอดเลย ทำให้ขุดมันบ่แล้วจักเทื่อ
รถมาบ่นั่น
จัก มาได้อยู่ดอกเฮาก็ อัดคลิปอยู่ข้างๆดอก โอ้ครับ รถอีแตนมาแล้ว
บ่อยากอายเว้าเจ้าบ่
เขาเจ้า เขาเจ้าไปหน้าเด้เนาะ
ค่ะ
บ่อยากอายดอก นี่แหละครับท่านผู้ชม
เขาเจ้าเลยสิงงอะ
บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับ เขาเจ้าขี่ อีแตนไปทงไร่ทงนาคือยังอูน้ำไส้ตะกี้ล่ะครับ กับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
แม่นค่ะ
โอ้ ทางก็ดีเนาะ แต่เบิ่งอูน้ำไส้จะถ่ายเบิ่งการไป ไร่ไปนาครับผม โอ้ ทางมีแต่ตมมีแต่ มีแต่หลุมเนาะออน้ำโชค
ค่ะ
ยังไปได้ดี มันยังแก่น ถ้าบ่แก่นนี่ก็คือ ไปบ่ได้ล่ะครับ เอา พ่อสารคามครับผมล่างเน้นๆนำกันก่อนสิจบคลิปครับ สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับออมน้ำโชคมักสี่หนึ่งครับ เอฟ ซี ทางช่องมักตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิปให้อูน้ำชัยในเด้อครับ มักกะจัดคัดกะพานเป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับ นี่แหละครับ หลากหลายเซียนหลากหลายสำนัก คลิปสามจีบแอดที่ใส่น้อยจักหน่อยก็ตกแล้วเนาะ
ค่ะ
ฝนก็ได้ นี่แหละครับแนวทางพอสารคามล่างเน้นๆก็มีสี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเพียงส่ำนี้แหละครับ ท้ายคลิปนี้อูน้ำชัยก็ต้องขอบคุณพอสารคามอีกครั้งเด้อครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมให้ เอฟ ซี ร่ำรวยเงินทองนำกันเนาะ
ค่ะ
เอาน้ำโชคมีหยังฝาก เอฟ ซี บ่
ฝากติดตามออมนำโชค อู๋นำชัยแหน่เด้อค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ